สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่า สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่า กิ๋นข้าวนักๆ จะได้ตุ้ยๆ กิ๋นข้าวนักๆ จะได้มีน้ำมีนวล ผอมไปหน้อยนี่นะเจ้า หลายคนมาตั๊กน้องโอเด็ตเนาะว่า น้องโอเด็ตเจ้า น้องโอเด็ตผอมไปหน้อยเน่อ กิ๋นข้าวนักๆ น้องบ่กิ๋นข้าวได้ก่อ น้องกิ๋นเป๋นขนมเส้นได้ก่อ เนี่ย อันนี้ขนมเส้นน้ำยาเจ้า ฝีมือของปี้ศรีอุไร กราบขอบพระคุณปี้ศรีอุไร แล้วก็พี่น้อง รวมถึงพี่สมพอตวยนะเจ้า สามพี่น้อง สามใบเถา แล้วก็ขอบคุณน้องเด่นนภาที่ไปช่วยพี่ศรีปรุง และพี่ตรงๆ ที่ไปช่วยทำ เขาเก็บไว้ให้โอเด็ตนะเจ้า เก็บไว้ให้โอเด็ตเป็นขนมเส้นน้ำยา กะทิ ให้น้ำตาลหน่อยเนาะ กิ๋นนักๆ จะได้มีน้ำมีนวล กิ๋นนักๆ จะได้ตุ้ยๆ อี้นะ ยูริกิ๋นหวาน กิ๋นหวานๆ เนาะ กิ๋นลำๆ หวานๆ วันศีลใหญ่ศีลหลวงก็ไปทำบุญม่วนเจ้า หลายสิ่งหลายอัน มันเหมาะเพราะว่ามันเป๋นถั่วงอกลวกอะ ถั่วงอกลวกแล้วก็มีถั่วฝักยาวเอามาลวกเนาะ แล้วก็ซอยอ่ะ คุณผู้ชมคะ มันยอดมาก คุณผู้ชมคะ มันลำมาก ดูสิคะ มันลำขนาดไหน เรื่องขนมเส้น ถามสาวโอเด็ตสิคะ เรื่องน้ำเงี้ยว ถามโอเด็ตสิคะ เหมาะ ลำ อร่อย แซ่บ หวานหวาน สุมอกสุมากับทุกท่านตัวนะเจ้า ได้ดูคลิปนี้ของโอเดตแล้วก็น้ำลายจะไหล น้ำลายป้าน น้ำลาย ย้อยเนาะแล้วก็ หิวอะไรประมาณเนี้ย หนูไม่ได้เชื้อเชิญแบบ ทุกคนเราต้องชอบกินเหมือนหนูนะ มันยอดมากค่ะ ลำเหมาะ ลำเหมาะ มีก้างนิดนึงนะคะ มีก้างปลานิดนึง เก็บก่อน ขออนุญาตนะคะ อาจจะมีภาพ เสียงเนื้อหาชวนให้คุณหิวข้าว